มีเรื่องราวที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ โดยเป็นภาพจากผู้ใช้ Facebook อนุชากุลวิสุทธ์ที่ได้โพสต์ภาพป้ายประกาศขายบ้าน Create โดยระบุข้อความว่า Motivated Seller ตัวจริงเสียงจริง โดยป้ายดังกล่าวนั้นระบุข้อความว่าจะเลิกกับผัวขายด่วนบ้านยังใหม่มาก บ้าน สามจุดห้า ชั้น หน้ากว้าง หก เมตร ยี่สิบเจ็ด ตารางวา สองร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ มีสวนหลังบ้าน พื้นที่ใหญ่เหมือนบ้านเดี่ยว ราคาโกรธผัว สิบจุดหกเก้า ล้าน พร้อมทั้งแจ้งเบอร์ติดต่อไว้ ทิ้งท้ายว่าเบอร์ผู้ช่วยเป็นตุ๊ดไม่ใช่ชู้ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ทั้งคำประโยคที่อยู่ในป้าย และแซวสาวเจ้าของบ้านอาทิเอ็นดูป้ายคำตรงเบอร์ผู้ช่วย ราคาตอนเลิกแรงมาก ไม่กล้าซื้อกลัวคืนดีกันแล้ว เจ้าของมาขอซื้อบ้านคืน บางส่วนยังชื่นชมป้ายดังกล่าวว่า สามารถทำให้คนต้องอ่านได้ เป็นการทำการตลาดที่ดีเยี่ยมมากอาทิ create มาก การตลาดดีมาก นำเสนอแบบให้จดจำเทคนิคการขายดีมาก อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบหมู่บ้านดังกล่าวมีอยู่จริง การขายเริ่มต้นในราคา เก้าถึงสิบ ล้านบาท แต่ปัจจุบันขายหมดและปิดโครงการไปแล้ว และแม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าป้ายดังกล่าวเป็นติดประกาศขายจริงๆ หรือทำเพื่อประชดสามี แต่ก็กลายเป็นภาพไวรัลดังในโลกออนไลน์ซะแล้ว